นาตีเธอ จำที่ฉันเคยบอกเธอได้ไหม
ฉันรู้ว่าเธอจะพูดอะไรนะ แต่ต่อให้เป็นผู้ชายที่รักมากขนาดไหนอะ ถ้ามันนอกใจ ฉันไม่ปล่อยไว้แน่
ละตี
นาตีหยุดหยุดลงมาเดี๋ยวนี้นาตีมานี่ พอแล้วพอแล้วนาตีหยุดหยุดนี่พอได้แล้วพอ
เธอเป็นบ้าอะไรของเธอเนี่ยละตี
นาตีหยุดหยุด ถ้าเธอทำร้ายเขามากกว่านี้เธอจะกลายเป็นคนผิด
ช่างหัวมันดิ มันทำให้ฉันเจ็บ มันต้องเจ็บเหมือนกัน
ละตี ถ้าหากว่าฉันเป็นอะไรไป ฉันจะแจ้งความจับเธอในข้อหาทำร้ายร่างกาย
มึงนอกใจกู แล้วมึงจะกล้าแจ้งความจับกูอีกเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวนาตีหยุดนาตีหยุดหยุด ถ้าเธอทำร้ายเขา มันมีอะไรดีขึ้นมาบ้างมันไม่มีเลย เธอมีแต่เสียนะทั้งเสียใจเสียชื่อเสียอนาคตเสียหมดเลยอะ แต่ผู้ชายที่มันนอกใจเธอเนี่ย มันไม่เป็นไรเลยมันอยู่ในสังคมได้แบบนี้มันคุ้มกันเหรอ
ฉันรู้ว่ามันไม่คุ้มอะ แต่ฉันเจ็บมากอะ ฉันต้องการให้มันเจ็บด้วย ฉันจะเอาคืน
นาตีหยุด ถ้าเธอจะเอาคืนเธอต้องใช้สมอง ฉันจำได้นะ ว่าแม่ของไอ้ผู้ชายคนนี้ เคยขอให้เธอช่วยเรื่องธุรกิจไง
แกไปบอกแม่แกเลยนะ ว่าเรื่องธุรกิจที่ฉันบอกจะช่วยแม่แก ฉันเปลี่ยนใจ เราไปกันเถอะพี่
ละตีละตีโอ้ โอ้ ละตี ละตี
ละตี นี่ ดูสิ ฉันรู้นะว่าเธอทั้งแค้นทั้งเสียใจแต่เธอต้องมีสตินะนตี
ฉันก็อยากมีนะสติอะ แต่ถ้าลองเป็นเธอ ถ้าคุณลือสามีเธอนอกใจเธออย่างเงี้ย เธอยังจะมีไหมอะสติอะ
นตี ถ้าคุณลือเขานอกใจฉัน ฉันก็คงเป็นเหมือนกับเธอนี่แหละแต่ฉันเนี่ยต้องคอยบอกตัวเองอยู่เสมอว่าถ้าคนอื่นเขาไม่เห็นค่าตัวฉัน ฉันก็ต้องเห็นค่าตัวเอง
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆอะ เธอจะทำไงอะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ฉันไม่คิดว่าคุณลือจะนอกใจฉันนะ ไม่เอาแล้วไม่ลองแล้วดูสิมา